จะนั่งช้างแห่รอบบ้านนะคะ แห่รอบบ้านแล้วก็ลงน้ำนะคะ ประเพณีของเขา วันนั้นก็จะมี เขาเรียกว่า ช้างเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีนาคที่บวชเป็นพระนะคะ ก็วันนั้นก็จะมี แห่สามัคคี จะมีบวชสามัคคี จะ มีบวชแบบต่างคนต่างบวชแต่มารวมตัวกันที่วัดนะคะ แล้วก็แห่รอบบ้านนะคะ ก็จะมาผ่านข้างร้านเรานี่นะคะ ข้างร้านเรานี่นะคะ ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ แห่ช้างจะมีประจำทุกปีเลยนะคะ แห่ช้างบวชนาคนะคะ บ้านหาดเสี้ยวค่ะ ก็วันนี้เราจะเอาอะไรมาให้ชมดีนะคะ วันนี้เรามีของใหม่มาให้ชมนะคะ เป็นซิ่นผ้ามุกขาเปียนะคะ ซิ่นผ้ามุกทอยกดอกอย่างนี้นะคะ เป็นลายเฉพาะเลยนะคะ เป็นผ้ามุกที่มี2ลายในผืนเดียวกันนะคะ เป็นลายชะไม้กับลายขาเปียนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเรียกเป็นมุกขาเปียนะคะ เป็นซิ่นผ้ามุกนะคะ แล้วเราเอามาต่อกับตัวเชิง เป็นไหมนะคะ เป็นไหม ไหมประดิษฐ์นะคะ ไหมวิทยาศาสตร์ ก็จะมีความเงาของตัวซิ่น นะคะ จะมีความเงาของเชิงนะคะ มีความเหลือบของเชิงตรงเชิงเนี่ยโดดเด่นเลยนะคะ จะมีความเงานะคะ แล้วก็จะมีลายเอกลักษณ์ลายเฉพาะ ของ ที่นี่เลยนะคะ สุโขทัย ผ้ามุกสุโขทัยนะคะ ก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายใหม่นะคะ เป็น2ลาย เพราะฉะนั้น การทอผ้ามุกแบบนี้เป็นการทอที่ยุ่งยากกว่าผ้ามุกใน แบบก่อนๆนะคะ เป็นการทอยกดอกก็คือการเหยียบเขา2เขา คือ1เขาเราจะมี1ดอกนะคะ แต่ตัวนี้เป็นการทอยก2ดอกนะในผืนเดียวกัน เพราะฉะนั้นความยุ่งยากมันก็จะเยอะกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทสำหรับ ผืนนี้นะคะ ยังไม่ได้ปูกาวนะคะ เป็นอย่างนี้เลย เพราะว่าการที่เราทอยกดอกนี่มันก็มีความหนา มันก็จะมีความเป็นยกดอกอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าลองเอา รับเอาไปลองไปดูก่อนว่าจะปูกาวหรือไม่ปูกาวก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไม่ปูกาวก็สวยอยู่แล้วนะคะ สวยตรงเชิงด้วยนะคะ เชิงเขาจะเป็นไหม สีทองนะคะ วันนี้จะมีการ คล้ายๆกันแต่มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับตัวเชิงนะคะผืนแรกจะเป็นประมาณนี้นะคะ 1,800 บาทค่ะ ผืนที่2ก็จะใกล้เคียงกันนะคะ น่าจะเหมือนกันเลยมั้ง เหมือนกันนะคะ ผืนที่2ผืนที่2เหมือนผืนแรก อาจจะมีความต่างตรงเชิงนิดๆหน่อยๆนะคะ ผืนที่2กับผืนแรกเหมือนกัน ผืนที่3ผืนที่3จะมีความคล้ำกว่านะคะ ตัวซิ่น จะเป็นออกเปลือกมังคุดนะคะ ดำๆ ออกดำๆเปลือกมังคุดประมาณนี้นะคะ มีผืนเดียวนะคะในเซตนี้อันนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่า ทอยกดอกเป็นลายขาเปียขาไขว้ แล้วก็ลายมุกชะไม้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นผ้ามุกขาเปียนะคะเชิงก็จะเป็น ลายบัวไหลอย่างนี้ค่ะแต่มีความเงาของไหมนะคะมีความเงาของไหมนะคะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ 1,800 บาทนะคะผืนที่3นี่นะคะ 1,800 บาทสวยๆงามๆนะคะเชิงเขาจะมีความเงานะคะ แล้วก็ผืนที่4นะคะตัวซิ่นก็จะออกอมเขียวนิดๆนะคะ คือเป็นการทอ ยืนเส้นฝ้ายสีหนึ่งยกดอกอีกสีหนึ่งแล้วก็ทอสีหนึ่งแล้วก็ ผ้าที่ได้มามันก็จะมีความ ต่างมิติกันนะคะมองอีกมุมก็จะได้อีกนะคะอันนี้จะออกอมเขียวนิดนึงนะคะแล้วก็เชิงก็จะได้ประมาณลายดอกไม้ประมาณนี้นะคะจะมีความเงาของไหมนะคะจะมีความเงาของไหม นี่นะคะสวยงามตัวนี้จะออกอมเขียวนิดนึง นะคะประมาณนี้ค่ะ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาท มาผืนนี้วันนี้เซตนี้เรามีอยู่แค่นี้เองนะคะอันนี้ออกโทนอมแดงนะคะอมแดงนิดนึงแดงสวยๆนะคะแดง มะเหมี่ยว นะคะตัวซิ่นก็จะประมาณนี้ลายประมาณนี้ค่ะ เชิงก็จะเป็นลายบัวไหลประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ทำมาใหม่นะคะอันนี้ทำมาใหม่เป็นเซตใหม่ท่านใดที่ยังไม่ได้เซตนี้ไปนะคะรีบจับจองมีแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ผืนนี้คล้ายกันค่ะคล้ายกัน3ผืนเลยนะคะ ผืน3ผืนสุดท้ายนี่จะเหมือนกันนะคะมีเยอะอยู่สีนี้จะสวยนะคะหวานหวาน อมแดงๆนะคะหวานหวาน สีสวยนะคะ3ผืนสุดท้ายนี่เหมือนกันนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ3ผืนสุดท้ายนี่เหมือนกันนะคะสีเขาจะอมแดงอมเปลือกมังคุดนะคะ สวยค่ะ สวยหวานนะคะ3ผืนสุดท้ายเนี่ย สวยหวานเราก็เลยทำมาเยอะหน่อย3ผืนสุดท้ายเนี่ย เหมือนกันนะคะ 1,800 บาทนะคะความเงางามของเส้นไหมของเชิงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นไหมประดิษฐ์นะคะไม่ใช่ไหมแท้แต่มีความเงา มีความคงทนของเส้นไหมนะคะมีความเหลือบความเงาค่ะ ราคาก็ถูกนะคะตัวนี้จะราคาอยู่แค่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทสวยๆงามๆนะคะ เราขายตามวัตถุดิบถ้าวัตถุดิบค่าแรงถูกเราก็จะขายราคาถูกไปด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นไหมประดิษฐ์นะคะไม่ใช่ไหมแท้นะคะความนุ่มมันจะไม่เหมือนไหมแท้นะคะแต่มันมีความเงาคล้ายกันนะคะ ถ้าไหมแท้มันจะมีความนุ่มนะคะ อันนี้ แต่มันจะเป็นดอกเป็นเงาเนี่ยค่ะ เราเรียกว่าไหมประดิษฐ์ นะคะ สวยค่ะสวยค่ะมีความเงาเนี่ยฮะสวย 1,800 บาทนะคะ มันจะมีซ้ำๆกันแต่มีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้จริงๆ มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7เนี่ย เราเพิ่งทำมานะคะ เซตนี้เพิ่งทำมาว่า ลองดู ตลาดของลูกค้า ของเรากันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีความแตกต่างจากอันก่อนๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคามันจะ drop ลงหน่อยนึงนะคะ เราใช้ไหมประดิษฐ์นะคะ ไม่ใช่ไหมแท้ ถ้าไหมแท้มันจะมีข้อดีของไหมแท้คือมีความนุ่มของเส้นไหม แล้วมีความเงาที่แตกต่าง แล้วมีสีสันที่ละมุนตานะคะ แต่ไหมประดิษฐ์เนี่ยจะมีความสดใสนะคะ มีความสดใส มีความเงา มีความ เขาเรียกว่าเส้นเขาจะหยาบกว่านะคะ แต่ก็ดูดีเหมือนกันนะคะ ราคาก็จะถูกลงเยอะเลยนะคะ ผืนละ 1,800 บาทนะคะ เป็นราคาหน้าร้านนะคะ เป็นราคาหน้าร้านนะคะ ขายถูกที่สุดเลยในเซตนี้นะคะ รีบจับจองนะคะ มีแค่8ผืน เราลองทำขึ้นมานะคะ เราจะลองทำขึ้นมาเฉยๆนะคะ ก็รีบจับจอง เดี๋ยวแม่ค้าจะหยุดไปอีก 2-3 วันนะคะ จะไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็ ลอง จับจองกันมานะคะ นับจากนี้ไปประมาณวันพฤหัสถึงวันเสาร์นะคะ แม่ค้าคงจะไม่ได้มา ทำคลิปขายนะคะ อาจจะมีทำคลิปโชว์ได้อยู่นะคะ ไปนั่งทะเลชิลๆแล้วก็มานั่งตัดต่อคลิปได้ <laughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพบกันนู่นอีกทีวันเสาร์วันอะไรนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังว่างอยู่ เราก็อาจจะทำคลิปอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ บางคลิปเราอาจจะมาให้ความรู้ บางคลิปเราอาจจะมา นำเสนอขายนะคะ ก็ติดต่อกันมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ หรือจะแอดเข้าในไลน์ก็ได้คุยกันจะได้ส่งรูปส่งอะไรให้ดูนะคะ